สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไปยามมองนำกันกับเบาตามมื้อเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิไปแบบเซียนครับมื้อนี้ เพราะว่า ใส่แว่นตาดำเข้าไปมันต้องเป็นเซียนครับสิบ่ไปแบบ ผู้บ่าวไปแบบเซียน เพราะว่าเห็นในคลิปแต่ละคลิปที่ งานเซียนไปมันต้องแว่นตาดำครับมีแว่นตาดำ ไปลุ้นน้ำเมืองครับไปแบบเซียนมันสิ มันคือเซียนนี่บ่ครับไปลุ้นกับเบาตามครับไป พยายามมองกันครับไป เก่าครับ โอ้ย มีบ่เนาะวันนี้เนาะพ่อได้ฝากโอ้เป็นหยังเนาะบานไปว่าแล้วของ โอ้ย มันมีทอง บ่เบิดบ่อันนี้ก็คือ โอ้ยของ มาแบบเซียนสิบ่มีก็บ่ ของ ว่าคือบ่ของว่ะ โอ้ โอ้โห โอ้ ย ขาดเบิด หลุดแล้ว นี่ครับนี่ตัวหนึ่ง มาแบบเซียนมันประมาณไหม โอ้ยมาแบบเซียนซะแล้ว มาแบบเซียนต้องมาไหมครับโอ้ยใส่หน่อย น้อง14มาแบบเซียนต้องหมาน มองไม่ครับมอง14เอาลงไหม สั่งแล้วมันสิย้อนแสงนี่แหละ เอ้า มันครับแต้มแรกมามอง14เอาลงมา ห้องเดือด ของหรือเปล่า มาแบบเซียนต้องมาแบบเซียน แบบเซียนดีครับ เซียนแบบเซียน เอาเลย รุ่นนี้ แบบเซียนแบบเซียน แบบเซียนดีครับ ใส่โลกว่า2 โลครับ พอดีเกาะ ว่าไงโทษอยู่ในเนาะ สุดพอดีครับ สมพอทีมงานเส้นหลัง กับวิวบองเข้ามาเขาใส่แว่นตาเขาที่จะใส่แว่นตาลงไป <laughs> สองแต้มนะครับ สุดทางที่มุกดาหาร ยางแรกผ่านไป เอาเบิ่งมอง14อีกตอนหนึ่งครับเอาลงใหม่สองตอนวาน เพราะว่าปลาใหญ่มันอยากผ่านน่ะนะ ของแท้ โอ้ ของนั่นเองนะ ของใหม่นั่นเลยของนะ ของ โอ้ย ลงมาก็เท่าบ้านเลย โอ้ของแต่ว่า มีปลาครับมีปลา เดี๋ยว อ๋อ โอเค ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับ มาแบบเซียนมันก็ต้องเป็นแบบเซียนไหมเนาะ เซียน มื้อนี้มาแบบผู้บ่าวมาแบบเซียนครับ มาแบบเซียน โอ้ คือของเพื่อนเหลือเกิน โอ้ เซียนจริงๆครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว โอ้โห ของซะเหลือเกิน ป้าครับป้า จะไปว่ากันเรื่องของ มองดูเขาดู โอ้ยของเลย โอ้โหของมันรุดเลยเว้ย ขาดไปแต่น้ำมองไหม เอา โอ้มีปลาขึ้นมาอีกครับโอ้ย ตัวนี้ท่านจะปลดอยู่ เอาของขึ้นบนรถเหรอวะ โอ้เอารถแล้ววะ โอ้ยขาด ปลายังขาดอยู่หันสองตัวเลย ดึงมาก่อนของ หลุดไปแล้ว เดี๋ยวไปปลดเอาปลาไป โอ้ย หายดีเนาะ ไวครับเลย โอ้ยขาดไปหมด หยอดแซงแล้วบาดนี้ลมมานี่ดี ขึ้นไปปลดครับโอ้ยเรือก็ดี โอ้ยอ๋อ เอาเล่ เรือลำเลย โอ้ยมันคือตรงใส่ครับมัน แดดพอดีทีเนาะ กล้องก็ดี ดำเบิด เออ โอ้ยดำปืดเลยไป ห้าแต้ พอดีครับ คักๆพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาแบบเซียน โอ้ตัวโอ้ยกบ่ได้เอ้า เพราะว่า ชุดพอดีนะ ผมดึงไปก่อนเด้ว่าหันมันของคันบ่ดึงบ่ขึ้น มันสิบ่ได้เลย คือดึงให้มันสุดก่อนนะให้เสือกขาว <coughs> มันหลุดนะครับ ว่าหันมันเลยหย่อนมาปลา คันบ่แม่นหยังเนาะมันสิอันนั้นปลาบ่ได้ เนี่ยโอ้ยของจะขาดเบิด มองใหม่ๆ เอา เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องด่างนี่ เห็นสามครับด่างนี่มาแบบเซียนครับวันนี้ ก็เลยเป็นเซียนอีหลีโคตรหมานครับวันนี้มาแบบเซียน เดี๋ยวผมจะแปลงมองนะครับมันขาดหลายหูซะเหลือเกิน มองหมานมันต้องขาดครับถ้ามองบ่ขาด เนี่ยได้ก็บ่ถือปลาครับ ผมเปลี่ยนใหม่นะมองซ่าเอาขึ้นแม่น้ำตอนหนึ่งละ เพราะว่า ปลาใหญ่มันอาจจะวิดไปมีแต่รุ่นปลามอง14นะครับเนี่ย14 16หาโตครับ โอเคครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับมื้อนี้ก็ เข้าอยู่ครับมื้อนี้ หาโตแล้วครับเนาะ มีแต่ใส่งามๆครับ มันๆหน่อยพี่น้องเอ้ย มองอูแห่งลุ่มแม่น้ำโขงครับ มื้อนี้อาจจะล่มเด้อมีเสียงลมรบกวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อล่ม วีวีแต่เช้าครับ เอาขึ้นมาเอาเรื่องข่าวซ่านแล้วครับมื้อนี้ไปแบบวิถีเสี่ยงครับมานเป็นมานเลยพ่อแม่พี่น้องเฮาสิสร้างโฮมก่อนเนาะ สร้างเบิดกระสอบนี่ก่อน ได้เลยนะ จักโลคิง12บ่
12 2 ขีด
12 2ขีดโอ้ หาที่ออกให้เบิ่ง วิธีเชี่ยนเลย มานเป็นมานเลยครับ เอ้ย มันเพียงแห้งภาพมันอยากกันนะค่อยๆสไลด์ ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวเดียวเลย3 โล 4โอเค มึงก็จะไปแห้งร้ายมันก็ตีงไปแหละเนาะ ค่อยๆสไลด์ เอา3 โล 4ด้วยกันเหรอเดียวกันเป๊ะ เด็กกล่องไปเลยเอาตัวหน่อยสุดตัวอะไรวะ ตัวหน่อยสุดก็สิตัวนี้นะ โล8โอ้ย เอามื้อนี้ก็ โอเคนะพ่อแม่พี่น้อง ลองไปแบบทีมงานเซียนครับวันนี้เงินตาดำ ส่งขาด ยาม มานครับมานมื้อนี้ไปบ่แม่นไปแบบ ทีมงานหาปลานะเป็นแก่ครับ ไปแบบเซียนครับวันนี้สุดยอดครับ ปลาปากบ้านเขาอีกรอบแล้วครับถ้ารอชมคลิปครับเบาต่ำไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็ เบาต่ำก็ เห็นหาแต้มหาแต้มครับหาแต้มมื้อนี้เนาะจังใดก็ ฝาก ตอนกันแล้วกัน วิถีชีวิตหากินแบบคนน้ำโขงน้ำของมื้อนี้ไปแบบวิถีเซียนครับหมานครับหมานเอาโอเคครับ ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้อยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนครับมอง14 N 40ครับมื้อนี้ลงใหม่หมู่บ้าน5ตัวรวดครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับสำบายดี